โยโอไฮสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha ผมวันนี้ผมอยู่กับเกม Gmod นะฮะ Garry's Mod นั่นเองครับผมอยู่กับ <laughs> เอออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะเอ้ยมึงสิงผิดไอ้สัส เฮ้ย Prop Hunt นะครับผม ทำไงดีวะ โอเคนะฮะเราจะเป็นโคมไฟนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นโคมไฟเป็นโคมไฟครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเหี้ยกูติดอะไรวะติดบราโว บาไอไอไอบราโวหืม นะผมไม่ได้นะฮะ กูไปสิงอย่างอื่นได้ไหมวะ เอนะฮะนี่เป็น first touch ของผมเลยนะ เดี๋ยวนะมันตามเด็กไปแล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะตอนนี้กูติดนะ โอเค เช็ดโอ้โห my god <laughs> เดี๋ยวกูยังไม่ได้เล่นเนี่ยอะไรเลย แม่งอมเหรียญเป็นคนแรกเลย ไม่ใจเลย <laughs> ไม่ใจเลยว่ะผมมาปุ๊บมาตายเลยนะมันติดไอ้บราโวหรือเปล่า นะติดบราโวนะผมอันนี้เป็นเซิร์ฟของคนไทยนะผมหาไปเรื่อยๆแล้วเจอนะผมผมเลยซื้อ Garry's Mod มานะ ก็ตอนนั้นก็เซลว่าผมอยู่ประมาณร้อยร้อยหนึ่งนะจัดมาแล้วผม นะฮะตอนนี้เราก็ไม่รู้ครับผมว่าเพื่อนเราอีกคนนึงอยู่ตรง อยู่ตรงไหนวะเฮ้ยมึงอย่าบอกว่านะว่ามึงเป็นขวดแยม ใช่ป่ะผมว่าน่าใช่นั่นเนี่ยผมเลือดเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ จริงๆด้วยนะโอ้โอ้ ถ้าสมมติถ้ามันปาระเบิดเข้ามานี่ตายอย่างเดียวครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขวดแยมหาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขวดแยมหายนะฮะตะกี้ขวดแยมอยู่ไหนครับผม ขวดแยมหายไปแล้วอะ มันไม่ใช่ขวดแยมนั่นไงครับผมโดนระเบิดนะตัวเย็นเลยนะครับผมโอเคนะ มาเริ่มกันใหม่เริ่มกันใหม่ตะกี้ไม่ท้าคราวนี้เราได้เป็น hunter นะครับผมได้เป็นหน่วยได้เป็นคนล่าเอานะฮะ ปิดตาอยู่นะครับผมสามสิบวินะฮะเราถึงจะมองเห็นนะครับผม โอ้ก็โอเคอะนะฮะ อืม โอเคครับผมรอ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 นะฮะ <laughs> มันมานานจังวะ นี่ครับผมอะไรนะเขามาให้ดู YouTube เลยวะเขาพิมพ์มานะจริงๆเขามีการแบบคุยกันด้วยนะฮะแต่ว่าผมปิดไมค์เอาไว้แล้วนะฮะผมไม่ใช่ปิดไมค์อ่ะปิด voice นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนวกหูแล้วมันจะเข้าไมค์นะฮะมันไม่ได้เข้าไมค์อ่ะมันจะได้ยินกัน <laughs> ในเซิร์ฟเลยนะเดี๋ยวนั่นไงครับผม ผมต้องหาในเนี้ยนั่นไงมันมันต้องอยู่ในเนี้ย อุ้ยอุ้ยไม่ได้ครับผมเรายิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ นะฮะเดี๋ยวเลือดหมดตัว โอ้ยเย็ดกูจะตายหาแล้วไม่ได้ครับผม เอ่อต้องดูครับผม ถ้าเรายิงมั่วแล้วเลือดเราหมดนะ เป็นโคมไฟไหมไม่ใช่เป็นนะครับผม เฮ้ยอุ้ย ไอเนี้ยอะไรวะ maximum speed เดี๋ยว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  แม่งวิ่งรวดเร็วเลย อ้า เลือดจะหมดตูดละ โอ้ นะฮะเราฟันสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับผมจริงๆนะฮะ ไม่งั้นเลือดเราหมดตัวนะฮะ นั่นไงเป็นรถปุ๊บตายเลยนะ กูยังหาใครไม่เจอเลยเว้ย ไม่ใจเลยว่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นครับผมคือไอ้นี่มันฟันมั่วทำไมมันเห็นเห็นหมดเลยวะในนี้นี่ไม่น่ามีนะ ดูดูแล้วไม่น่ามีครับผม อืม อยู่ตรงไหนดีวะ เฮ้ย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 ตามรอยตีนไปครับผมตามรอยตีนไป อ่าชนะเฉยเลยครับผมยังงงๆอยู่เลย นะฮะ อืม กูก็งงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็งงจริงขอหา ขอหาทางซ่อนก่อน <laughs> หาหาที่ซ่อนดีๆตะกี้แม่งติดอืมติดไอ้เหี้ยไหนวะเนี่ย เป็นเด็กผีก็ได้ครับผม เยสมันเป็นเด็กกันหมดแล้วอะ เป็นโคมไฟดีไหม เฮ้ยเหี้ยเราจะหมดเวลาละ ชิบหายไปทางนี้ ครับผมอ๋อ โอเค อืมครับผมเราต้องอยู่ดีๆครับผมเนียนๆนะ เนียนยังครับ <laughs> มันเนียนยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจจะแบบแหว่งๆหน่อยนะ ไม่ดีเลยว่ะนะ ซ่อนตรงนี้ผมดีๆนะ เงียบๆไว้นะครับผม นั่นเนี่ยผมไอ้พวกนี้ยิงมั่วแล้วนะ คุณผู้ชมครับผมเนียนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดดึง มันงอได้อะนะฮะมันไม่ใจอะนะฮะ บาโวตายไปแล้วนะครับผมตอนนี้เราทีมเราเหลือสามคนนะฮะไม่รู้ว่าจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ไม่แต่คนไทยมาเล่นเว้ยนะครับเจ๋งดีเจ๋งดี นะฮะ โอเคอะปิงตอนนี้ก็ยังอยู่ในที่ มึงอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เฮ้ยเหี้ยกูเปล่า <laughs> เฮ้ยอย่าอ้า โอ้โหจับเลยกูหนีไม่ทันโอ้ย you're dying <laughs> your father dying นะโอ้ไม่ไหวไม่ไหวนะ เลยคือไอเด็กผีพวกนี้เข้าไปหมดแล้วอะทำไงดีครับผมผมจะไปหาอะไรที่มันเล็กๆหน่อยนะฮะ เราจะได้หนีสะดวกนะมันในกล่อง <laughs> มันในกล่องเมื่อกี้นะหายไปเลยเอ้าคนหายไปเลยนะครับผม แป๊บนึงตอนแรกคือที่เขาจะวิ่งมาผมเขาจะวิ่งมาเอาเด็กผีนะฮะเราก็จะมีขวดแยมขวดแยมนี่จะอยู่ตรงไหนครับผมอ๋ออยู่ตรงนี้ อ๋อใช่แล้วครับผมขวดแยมจะอยู่ประมาณแถวๆนี้หรือมันก็เป็น ที่ล้างตีนเอ้ยไม่ใช่ เออเหลือคนเนื้อผม I'm not Thai นะ อยู่ไหนวะ คือมึงคือมึงไม่ใช่คนไทยแล้วมึง <laughs> เป็นใครวะ โอ้ย นะ กูกูละเพลียกับมึงมึงอยู่ไหนวะทำไมกูมองไม่เห็นมึงอะ ผมลองกด สุ่มดูอ๋อนี่ครับผม เป็นขวดเบียร์ตั้งไว้ตรงนี้นะฮะเนียนๆเลยฮะเนียนๆเลยแล้วก็มีโคมไฟมาบังไว้อีกทีหนึ่ง <laughs> เยสแม่งความคิดดีเว้ยนะ สุดยอดสุดยอดนะผม กูยอมรับเลยนะ เนี่ยผมถ้าเดินถ้าสมมติถ้าคุณแบบเดินเข้ามา first touch นะฮะคุณจะมองไม่เห็นเอ๊ะมันอะไรวะไม่มี ออกไปออกไปไม่มี <laughs> โคตรเนียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไปอยู่หลังตู้นะไม่ใช่ หรือมันก็อยู่บนนี้ผมอยู่อยู่บนนี้ก็ไม่ค่อยเนียนนะผมมันเด่นเกินนะฮะหรือกูแม่งอยู่ข้างในหลอดไฟเลยดิแม่ง <laughs> อยู่ข้างในนี้เลยแม่งเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมหนึ่งนาทีเองกั้นใจไว้ครับคุณอยู่ตรงนี้คนรอดแน่นอนนะผม โอเคนะ ตอนนี้เราก็ดูนะว่า เหลือใครกันบ้างนะผมไอ้พวกนี้ก็เริ่มท้อแล้วไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนกันแน่นะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้ละกูจะมาแอบตรงนี้เดี๋ยวดูครับผมเดี๋ยวดูเนียนๆเลยนะเป็นแบบว่า เป็นแก้วมาแอบตรงเนี้ย แต่มันก็ มันก็ไม่ค่อยเนียนเนาะนะฮะ หรือว่าเนียนอยู่วะ ตอนแรกรีบวิ่งครับผมรีบวิ่งไปเอาแก้วแก้วหนึ่งแล้วก็รีบหนีออกมาตรงนี้นะฮะ มันจะทันไหมวะ เฮ้ย นะ เป็นไงยัง ยังอยู่ครบสามสิบสองเอ้า อมเหรียญเลยครับผม โดนระเบิดป้าไปอมเหรียญเลย <laughs> เฮ้ย โอเคหนึ่งสอง รีบเปิดตากูดิวะ อ๋อไม่ใช่ครับผมอันนี้เราเป็น hunter นะฮะมองไม่เห็นนะครับผม โอ้ my god ผมต้อง ผมต้องรีบฆ่าครับผมอันนี้ first touch ของผมนะฮะ ยังฆ่าใครไม่ได้เลย โอ้ my god <laughs> กูละเพลียนะฮะ อืมก็มีคนเล่นเยอะนะครับผม ส่วนมากจะเป็นคนไทยนะดูแล้วคนไทยทั้งนั้นเลยครับผม โอเค ผมจะหากันเลยดีกว่าโอ้โหมึงเอาอะไรมา กูว่าอยู่ข้างบนแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหครับผมไอไอไอพวกนี้เล่นระเบิดกันแล้วก่อนแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่เว้ย เปิดประตูโอ้โหเตียงมึงลอยได้ไม่เนียนแล้วไม่เนียนแล้วตาย <laughs> เตียงมึงลอยได้เดี๋ยวเดี๋ยวไอเด็กกระโปรงนี่ไม่ไม่ใช่นะผมโคมไฟป่ะ เดี๋ยวต้องยิงสุ่มๆเฮียเลือดกูลดเยอะ เอ้า โอ้มึง มัน <laughs> นี่ครับผมมันต้องอยู่ในนี้แน่นอนโอ้แม่มึง เป็นสักขนาดนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันติดนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ อ้าว ถึงกับตายเลยทีเดียว ไอ้เหี้ยกูติดลบเฮ้ยโชคดีครับผมที่เราแบบว่าต้องตายหนึ่งเนาะนะ เยสแม่งติดลบเลยนะเอ้ยไม่เกือบเกือบติดลบนะฮะผมเพราะว่าเกมนี้เวลายิงปุ๊บมันจะจะเสียเลือดด้วยนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันเสียเลือดเท่าไหร่นะมันก็ first touch อะเนาะเดี๋ยวผมอยากรู้ว่าอวตารพวกนี้คุณเอามาจากไหนกันเนี่ยคุณไปหาโหลดมานั่นไง นะฮะมันปิดกั้นเอาไว้อย่างนี้กูจะไปยังไงอ่ะเนี่ย อืม เกาหัวแล้วครับผมโอ้ยมันมันดึงออกมาแบบนี้เลยครับผมมันเล่นดึงออกมาเลยนะ ดึงออกมาก่อน มาก่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันปาลงมาเรื่อยๆมีการปิดประตูด้วย <laughs> โอ้ my god นะจะทำไงดีวะข้างบนนี้โล่งหมดเลยนะมึงมีพลังแรงดึงดูดแล้วไงแม่งดูดทั้งหมดแม่งมาตรงนี้หมดเลยอะ
Know the power of the dark side.
โอ้โหเก่ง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 ครับผม ในกล่องไหนวะโอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงครับผมแม่งเป็นคนหนีเลย <laughs> นะ แล้วคุณถอดร่างคุณถอดยังไงวะ เออผมว่ามันต้องมาสิงแก้วอะ อะไม่สิงเหรอ ทำการเปิดเปิดปิดปิดไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นการกวนตีนคนอย่างหนึ่งนะฮะ โอเคตายแล้วนะมึงโอเคเลือดพุ่งละ <laughs> เอาไม่ตายเหรอวะ อืม มึงอึดมากครับผม โดนยิงไปตะกี้เลือดไหลเป็นน้ำเลยไม่ตายนะ อ๋อนี่โดน แม่ง <laughs> ยิงเยอะเกินนะผมตายเลยนะฮะ ไง เฮ้ยมึงอย่า โหมึง นะ ตัวเล็กแค่นี้ โอ้โหนั่นไงนั่นไง ปิดประตูปิดเปิดอะบึบโอเค ไล่ตีมันดิมันกลับเข้าไปทางเดิมละตีโอ้โหทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ <laughs> ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ โอ้ ไม่ใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มึงไล่ตีกันอย่างนี้โอ้โหไม่เป็นไรครับผม มึงใช้ God Mode ยังไงวะนะฮะ
You underestimate the power of the dark side.
เออ ผมว่ามันใช้ God Mode นะผม ไม่ตายสักทีครับผมเลือดยังอยู่ที่เท่าไหร่วะยี่สิบแปดละโอเคครับผมเริ่มตายแล้วนะฮะกูว่ามัน มันอึดไปไหมวะ ตีไล่ตีขนาดนี้ครับผมแล้วนี่เป็นตัวอะไรเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย โอเค มึงเหลือศูนย์แล้วเนี่ย โอ้โห เอาเอาตัวรอดเก่งไปเปล่าครับผมนั่นไงไล่ตีได้แล้วนะฮะ โอเค hunter บินนะครับผม เราก็เป็นฝ่ายฝ่ายนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  มามามาเดี๋ยวผมจะเป็นแก้วน้ำ โอเคเชี่ยไม่กูจะเป็นแก้วน้ำ โอ้ย จะเป็นจะเป็นขวดแยมอ่ะเออนั่นแหละเป็นขวดแยมครับผม เฮ้ยเหลือเวลากี่วิสิบสองวิไอ้ยะ กูพอกูพอได้ เฮ้ยเย็ดกูไปไม่ได้โอเค ทุกท่านครับคิดว่าเนียนดูนะ <laughs> โอ้ โอเคอะแม่งเลยเห็นบักเลย เห็นบักของเกม เฮ้ยพ่อมึงงี้อะเห็นกูด้วยเหรอวะ โอ้ กูดบาย นะ โอเคครับผมเป็นเทคนิคนะฮะถ้าสมมติว่ามันลงมาปุ๊บ โอเคเช็ดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำการแอบนิดนึง นิด โอ้โหเนียนนี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้ my god เฮ้ยรู้เปล่าโอ้ยไม่ใจเลยเว้ย ตาย แม่งไอ้ตายอย่างเร็วเว้ย เครียดเลยนะฮะไม่เป็นไรครับผมเราจะได้เป็นฝ่าย hunter อีกทีหนึ่งนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเพื่อนเราอยู่ตรงไหนครับผมอยู่ตรงเครื่องซักผ้านี่เหรอ เออรู้แล้วครับผมแอบหลังตู้เย็นไง เฮ้ยตู้ตู้ตู้เย็นพ่อมึงสิเครื่องซักผ้านะครับผมโอเคนี่ไงครับผมตกมาแล้วนะใช่ป่าวะ มันใช่ป่ะครับ หรือว่ามึงหรือว่ามึงเป็นโต๊ะครับผม โอ้ยไม่ได้ครับผมไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะ โอเค ก็มา เฮ้ยเดี๋ยวมันปิดประตูได้ด้วยครับผม ลองไล่ยิงดู เก็บ ตายพร้อมเอ้ย <laughs> เอาง่ายๆงี้เลยวะ โอ้ยทีมทีมเรามีน้อยนะ ไม่เป็นไรครับผมจะได้เก็บคิวบ้างนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะกูเดทหนึ่งยังไม่ได้ฆ่าเลยนะตะกี้ฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วมาดันมาใช้ระเบิดฆ่าตัวตายอีกกูนะฮะ โอเคครับผมเราจะทำการปิดตานะแล้วก็แล้วก็ดื่มน้ำแป๊บไม่ไหวละแป๊บหนึ่งยังหา mod Minecraft ไม่เจอเลยเว้ยนะฮะ mod น่าสนใจยังหาไม่เจอนะครับผมที่เล็งๆไว้ก็มีแล้วนะฮะ อืม อืมถามว่าเกมอะไรผมไม่รู้เหมือนกันครับผมผมก็เล่นไปมั่วๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแอบที่ประจำ เจ๊ะ ไม่มีอ่ะนะฮะ เออโอ้โหตรงนี้มึงที่เดิมอีกแล้วนะฮะ โอ้เด็กเปรตวิ่งเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนแล้วครับผม <laughs> คุณหายไปไหนละ ตะกี้เด็กเปรตวิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมึงเขย่าได้โอ้ยเย็ดกูจะตายแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ แม่งมีการไฟไหม้ด้วยเหรอวะ ผมเพิ่งรู้นะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเย็ด มันเจ็บเว้ยนะฮะ โอ้ย กูจะตายโหงแล้ว เฮ้ย ฆ่าก็ยังไม่ได้ครับผมถ้าเราฆ่าได้นะฮะมันจะมีเลือดให้เรานะ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีว่ะ มีไหมมีไหม มีไหมมีไหมตะกี้เลือดกูลดเองได้ไงวะ <laughs> กูยังงงเลยนะ เออ ลองผลักๆดูครับผม ไม่น่ามีเดี๋ยวเดี๋ยว ไอไอไอกล่องนี้มันแปลกๆพุ้ย สัตว์หลอกกูยิงอีก <laughs> เดี๋ยวมันหายไปไหนอ๋อมันขึ้นไปข้างบนนี้มันเต็มไปหมดแล้ว เราก็ทำอะไรขึ้นไปไม่ได้แล้ว ทางนี้มันอะไรนักหนาผม โอ้ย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 ติดบักเว้ยอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผลักได้ไหมผลักได้ครับผมถ้าผลักได้นี่ มันแสดงว่า ถ้าผลักได้นี่แสดงว่ามันจะไม่ใช่หมูทุย ผักเว้ย <laughs> ผักผักไม่ใช่ผักนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูข้างบนแล้วมันขึ้นไปไม่ได้นี่แหละ แม่งมึงก็ดันมาจังเลือดกูก็จะหมดตูดแล้วเนี่ยนะฮะ ไม่เป็นไรผมเราจะต้องดึงดึงดึงออกมานะดึงออกมา
You underestimate the power of the dark side.
ดึงดึงดึงออกมา
You underestimate the power of the dark side.
โอเคดึงออกมา ดิ ดึงออก มาทีละอันไอ้บ้า
Don't know the power of the dark side.
you know ดึงอ่ะดึง you know ดึง you know ดึง โอเคดึงออกมาผมเราค่อยๆดึงนะ เฮ้ย บอกให้ดึงออกมา <laughs> ฉลาดกันหน่อยดิวะ
Underestimate the power of the dark side.
นะ มึงยัง เฮ้ย อย่าไปผลักเข้าไปทำไม กูละเพลีย โอ้โอเคโอเค อ๋อ my god นี่เลยไว้มึงจัดการเลย กูละเพลียนะอืม โอ้มาเดี๋ยวกูดึงออกมานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นั่นไงโหแม่งวิ่งไล่ <laughs> วิ่งไล่จับมันเต็มเลยโอเคแล้วผมผมผมลาดมาได้ตัวหนึ่งนะ เอ้าอ๋อนั่นยิงเยอะเกินไปครับผมตัวเย็นเลยนะ อ๋อจะตายแล้ว ดึงออกมาก่อน ดึงออกมา บอกให้ดึงออกมาโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอ๋อ เดี๋ยวคุณไล่ยิงอะไรครับผม เดี๋ยวว่ามันต้องอยู่ในห้องนี้แน่ๆเลยนะครับผม แต่ของข้างในนี้มันมันขยับกันได้หมดนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ย อ่า จะตายอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยว ขอร้อง คุณเย็บ นี่คืนเย็บเอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อนนี่ไงครับผม ไม่ผมดึงออกมา เออคุณดึงขึ้นมาครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึง โอ้โหกล่องเดินได้ อ๋ออ๋อแล้วยิงเร็วแล้วหายหายไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยกล่องเดินได้ไปนู่นแล้ว อ้ามึงก็ <laughs> กูอดแดกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ เพลงมันได้ใจเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ไอ้กล่องพวกนี้โอเคครับผมกล่องกล่องพวกนี้จับต้องได้นะ โอเคนะฮะกูติด โอ้โหติดไว้ติดไว้นะฮะ เหลือคนหนึ่งครับผม control controller นะฮะ เอ้ยอ๋อโอเค เดินกันได้ทั้งนั้นเลยนะ อืม เตะเตะเตะโอเค โอเค นั่นครับผม เขาได้ทำการ โยน grenade ไว้นะฮะ ตัวเย็นกันเลยทีเดียวครับผม โอเค ได้เป็นเล่นเป็น prop แล้วฮะผม โอเค ขวดน้ำพันสางผมไอ้มึงบัง ตีเอ้ย โอเค เออ โอเค อยู่แอบหลังนี่ เป็นไงอะฮะ เฮ้ย กูมองไม่เห็นกูเว้ย โอเค เนียนไหมฮะ <laughs> ไม่เนียนดิสัตว์เอ้ย กูว่าไม่เนียนเว้ยนะฮะ แม่งเอ้ย ความคิดกู โอ้ตัวตายห่า <laughs> ตายห่ากันเพียบเลยเว้ย เดี๋ยวพึ่งนะเว้ย เฮ้ยเย็ดกูกูกูมองไม่เห็นนะมันติดบักอืม ว่าถ้ากูออกแอบกูก็ตายพอดี นะฮะ เฮ้ย โอเค อย่าอย่าอย่าหากันเจอนะอย่าหากันเจอง่ายๆนะเฮียเหลือเวลาอีกสี่นาทีกูจะรอดไหมเนี่ย เพื่อนกูก็ตายเอาตายเอา นั่นไงเหลือกันสองคนสามคนละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเปิดปิดประตู โอ้ไม่น่ารอดว่ะนะฮะ มึงอะไรกันนักหนานั่นไงโยนระเบิดเข้าไปเพื่อนกูเหลือกันสองคนแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงอยากขยับได้ดิเว้ย นั่นไงเหลือกันคนเดียวเหลือกู เข้าใจปะ นึกออกไหมเฮ้ยเฮ้ยมึงอยากขยับอย่าอย่านิ่ง โอเค เย็ด เอ้ย โอ้ยไปแล้ว โอ้ my god โดดกัน เอ็งนาย โอ้ fuck you ไม่รอดไม่รอดเอาใหม่เอาใหม่ไม่ไหวไม่ไหว อืมอยากหาเพื่อนเล่นด้วยนะแต่ว่า ตอนนี้เล่นคนเดียวไปก่อน นะแม่งไม่มีใครซื้อจีมอสเป็นเพื่อนกูเลยนะ ก็เลยเล่นคนเดียวดีกว่าได้ครับผมไม่เป็นไรนะ เล่นงานฮาฮามันๆนะผมบอกให้แบงค์ซื้อแบงค์ก็บอกไม่มีตังค์ จะเล่น <laughs> นะไม่เป็นไรเล่นคนเดียวก็ได้ครับผมเอากินน้ำแป๊บกินน้ำแป๊บไม่ไหวครับผมคอแห้งเลยนะฮะ โอเค เล่นรอบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม เออ คือเราจะเล่นเป็นพ็อปอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็หยุดเลยนะฮะ เจริญ
You underestimate the power of the dark side.
เดี๋ยว เขาหายไป ไหนกันหมดละ ถ้าผมใช้ระเบิดทีผมก็ตายเลยดินะฮะ โอเค เปิดไปดู เออผมเพิ่งฆ่าได้แค่สองตัวเองก็ถือว่าไม่เลวนะครับผมสำหรับการเริ่มต้นนะฮะ ผัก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  ผัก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 เอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย ต้องอยู่ที่เดิมกับผมแน่เลย จะ มีมีว่ะ มีมีว่ะนะฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันแข็งอ๋อ เลื่อนไหนครับผม อืม มันก็เตะได้หมดนี่ว่าตรงห้องนี้โล่งครับผมห้องนี้เคลียร์นะ แล้วอะไร กูเวียนหัวแล้ว ได้โปรดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อะไรอ่ะ ที่เห็นมีอะไรขยับได้ด้วย เดี๋ยวนะ ไม่น่าใช่ครับผม อ๋อบักครับผม มันไม่ใช่บักอะทางตันของเกมนะฮะ ตรงนี้ก็โล่งแล้วนี่ ผมว่าส่วนใหญ่มักจะอยู่ในห้องนี้นะครับผม โอเค นั่นไงแม่งวิ่งกันมันเลย โอ้โห มาตรงไหนอีก อ้อจะตายแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นะครับผม โอเคนะฮะถ้าไหนที่จับไม่ได้นะครับแสดงว่ามันอยู่ในนั้นแหละ ดึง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  เออ กูกูจะตายแล้วเนี่ย ตีเหลือกันตั้งสามคน
You don't know the
แหมแอบเนียนกันจังเลยทีรอบตะกี้นี่ แม่งตายอย่างไวไอ้บ้าเอ้ย ทีมกูว่าแอบเก่ง โอ้ บ้านแกเป็นนินจากันทั้งครอบครัวเลยหรือไงวะเนี่ยนะเดี๋ยวดูก่อน นั่นไงตายแล้วครับผมหนึ่งตัวนะ โอ้ดึงมาเฮ้ยเฮ้ยตามมาตามมายิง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  แม่ง <laughs> มึงไม่ได้ ไม่ได้สนใจเลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเฮ้ยอย่ายิงอัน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 นี้อันที่กูดึง โอ้ตายครับผม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องไม่เกินได้ไหมอ๋อ ตาย อ๋อ เลยเยสลบหนึ่งตะกี้กูมีสองลบไปอีกหนึ่งเจริญ <laughs> มันจะไม่เหลืออะไรให้กูลบแล้วนะฮะ โอ้ my god ไม่รอดไม่รอดวู้ ชีวิตนั่นเนี่ยมันอันนั้นก็ฆ่าตัวตายไปอีกคนนึงแล้วนะ คือเกมนี้ที่เขาคิดทำแบบนี้ก็ถูกกันนะครับผมว่าไม่อย่างนั้นมึงก็แม่งสาดกระสุนไปทั่วแมปนะครับเดี๋ยวแม่งก็เจอนะฮะ มันก็จะเป็นการไม่ยุติธรรมกับฝ่ายพ็อปนะฮะ เฮ้ยตอนแรกผมต้องรีบแย่งเป็นไอเด็กเปรตนั่นก่อนเลยเอ้ยไม่ได้ครับผม ผมโอ้โห บักจังเลยนะ เจ้เอ้ย เจ้ เอ้ยกูจะเป็นขวด ขอร้องครับผมอันนี้เราเป็นขวดมากี่รอบแล้วนะ เฮ้ยสิบสี่วิเว้ย โอเคเย็ด เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ชิบหายแล้ว อี <laughs> โอ้ย กูไม่น่าเอามาหาเรื่องฆ่าตัวตายเลยโอเคนะผมเราทำการจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะ เนื่องจากเราเล่นไม่ พอสมควรแล้วนะผมคอกูเริ่มแหบไปแล้วนะฮะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ทำการติดตามรับชมผมมานะโอเคนะครับผม ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ